เปิดหลักฐานใหม่คดีแตงโม หรือจะฆาตกรรมอำพรางนะครับ ผู้จัดการสุดสัปดาห์นะครับได้ได้เขียนขึ้นนะครับคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ กลับมาอยู่ในความสนใจของสังคมอีกครั้ง หลังมีการเปิดเผยข้อมูลที่อาจทำให้คดีพลิกจากอุบัติเหตุมาเป็นฆาตกรรมอำพรางได้ เนื่องจาก พบพิรุธหลายอย่าง สอดคล้องกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นในคดีหมิ่นประมาทระบุการ การเสียชีวิตว่าแตงโมไม่ได้ตกจากท้ายเรือและบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ รวมถึงพบว่ามีการเปลี่ยนความเร็ว จี พี เอส ของเรือด้วย นอกจากนี้ ยังมีประจักษ์พยานสำคัญจากพันเอก นายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎที่หอบเอกสารสำคัญเป็นพันๆหน้าข้อมูลในฮาร์ดดิสก์เกือบร้อยกิกะไบต์นำมาเปิดเผยกับปานเทพพัว พงพันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกม.รังสิต หนึ่งจากการที่มีลิ่มเลือดบนผ้าของแผลต้นขาขวาของแตงโมคุณหมอธวัชชัยจึงเชื่อว่า แผลนี้เกิดขึ้นบนบกก่อนลงน้ำ ข้อสองรอย รอยขา แผลที่ขาทั้งสองข้างแตงโมไม่ได้มาจากใบพัดเรือเพราะทิศทางไม่ใช่ และระยะสั้นกว่าการหมุนของใบพัดเรือมาก สาม ลักษณะบาดแผลต้นขาขวา เป็นสิ่งมีคมผิวเรียบคล้ายใบมีดไม่ใช่ใบพัดเรือ ในข้อสี่การเสียชีวิต อื่นที่ไม่ใช่จุดอ้างว่าพบว่าหรือจุดอ้างว่าตกน้ำปานเทพสรุปสั้นๆแต่ได้ใจความ พร้อมเปิดเผยด้วยว่าสปีดโบ๊ทแล่นด้วยความเร็วแปดน็อตเทียบกับความเร็วของรถยนต์ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งไม่มีใครที่จะสามารถไปนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือได้ ปานเทพอธิบายขยายความเพิ่มเติมว่า คดีแตงโมมีความสนใจมาตั้งแต่แรกว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมอำพราง มีการเปลี่ยนทนายหลายต่อหลายคน ขณะที่คุณแม่แตงโม นางพนิดาศิระยุทธโยธิน ก็สร้างความสับสนไม่แพ้กันโดยเฉพาะหลังจากที่นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเตรียมเปลี่ยนข้อหาจากอุบัติเหตุเป็นฆาตกรรมอำพราง แต่ไม่ได้รับความเห็นชอบ จากคุณแม่แตงโมทำให้นายอัจฉริยะตัดสินใจถอนตัวจากคดีและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างรุนแรง ผลที่ตามมาคือ นายอัจฉริยะถูกตำรวจนนทบุรี ยี่สิบเอ็ด คนฟ้องดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทและศาลชั้นต้นเพิ่งมีคำพิพากษายกฟ้องในคดีดังกล่าวเมื่อไม่นาน กรณีที่มีการยกฟ้องคุณอัจฉริยะนะครับได้ยกฟ้องที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกเจ็ด ซึ่งคำพิพากษานี้ศาลเห็นว่าคดีมีพิรุธและเงื่อนงำด้วยมีแพทย์สองคนเห็นแย้งกับฝั่งตำรวจ หนึ่งในนั้นก็คือนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์ซึ่งนำข้อมูลและหลักฐานมาเปิดเผยกับอาจารย์ปานเทพดังที่กล่าวมา และคุณหมอธวัชชัยคนนี้ก็คือพยานปากสำคัญที่ทำให้ศาลยกฟ้องคดีตำรวจ ยี่สิบเอ็ด คน ฟ้องหมิ่นประมาทนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์อันถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่งของคดีนี้ และที่ต้องขีดเส้นใต้ด้วยความไม่เข้าใจยิ่งก็คือทางเครือข่ายทนายคลายทุกข์ ซึ่งเป็นทนายให้คุณแม่แตงโม มีหนังสือขอยกเลิกพยานศาลถึงหมอธวัชชัยในคดีที่คุณแม่แตงโมเป็นโจทก์ร่วมฟ้องปอตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์และพวกบนเรือ แปลเป็นไทยก็คือไม่ต้องการให้หมอธวัชชัยเป็นพยานอีกต่อไป ขณะที่นายอัจฉริยะเปิดเผยหลังกลับมาเคลื่อนไหวคดีแตงโมอีกครั้งว่า ติดตามการเสียชีวิตของแตงโมมาตลอดสามปี เชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าแตงโมถูกฆาตกรรมอำพราง ไม่ได้เกิดจากความประมาทของคนบนเรือ เนื่องจากมีพยานหลักฐานที่ไม่ตรงกับการทำงานของชุดพนักงานสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง กองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและอัยการจังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้ ศาลมีคำพิพากษาว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ และบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัด ดังนั้นจึงยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมจากหลายหน่วยงานเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องนี้เช่น อัยการสูงสุด อธิบดีอัยการภาคหนึ่งและอัยการจังหวัดนนทบุรีกระทรวงยุติธรรม หรือคณะกรรมาธิการการกฎหมายการ ยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรเป็นต้น ตอนนี้มีเวลาเหลืออีกประมาณสองเดือน จนกว่าศาลจังหวัดนนทบุรีจะมีคำพิพากษาตามกฎหมาย ซึ่งอัยการสูงสุดมีอำนาจเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะรื้อฟื้นคดี และตอนนี้ตนก็มีพยานหลักฐานใหม่ ที่เคยยื่นพิสูจน์ความจริงที่ศาลอาญามาแล้ว ซึ่งได้นำมาให้ตัวแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ดูและวันนี้ก็ได้เปิดหลักฐานให้สื่อมวลชนดู เป็นภาพบาดแผลที่เกิดขึ้นบนตัวแตงโมขณะนำร่างขึ้นมาจากน้ำ เป็นบาดแผลบริเวณต้นขาด้านขวา ซึ่งมีคำพิพากษาศาลออกมาแล้วว่าถูกกรีดเป็นแนวยาวไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ส่วนบาดแผลจุดอื่นบนร่างกายตนเชื่อว่า น่าจะมีการสร้างขึ้นมาภายหลังนายอัจฉริยะกล่าว ทางด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่า ถ้าคดีมีพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงใหม่ ก็สามารถรื้อคดีดังกล่าวได้ แม้อัยการจะสั่งฟ้องคดีไปแล้วหรือแม้ศาล มีคำตัดสินแล้วก็สามารถรื้อฟื้นคดีได้เช่นกัน ดังนั้นนับจากนี้คงต้องติดตามกันต่อไปว่า สุดท้ายแล้วอัยการจะมีคำสั่งรื้อฟื้นคดีใหม่ และบทสรุปคดีแตงโมจะจบลงเช่นไร เพราะมีหกประเด็นที่ถือว่าเป็นพิรุธแห่งคดีนั่นคือ หนึ่ง ก่อนที่แตงโมจะเสียชีวิต คนบนเรือทำอะไรกัน ไม่มีใครรู้แม้แต่ตำรวจ ประเด็นที่สองในช่วงเหตุการณ์ที่แตงโมตกเรือนั้น คนบนเรือหรือตำรวจจะไม่มีทางทราบเลยว่าแตงโมถูกใบพัดเรือในลักษณะไหนอย่างไรเพราะหลักของธรรมชาติไม่แน่นอนเสมอไป ข้อสาม ไม่มีความเป็นไปได้เลยที่แตงโมจะนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือ มันพิสดารสำหรับผู้หญิงทั่วไปและเสี่ยงอันตรายเกินไป ไฟสปอร์ตเรือก็ส่องไปที่ท้ายเรือ แถมแตงโมก็ยังใส่บอดี้สูทยากที่จะถอดเพื่อปัสสาวะในเรือ และในความเป็นจริง กลอนห้องน้ำบนเรือก็ไม่ได้เสียตามที่คนบนเรือให้การ และทำไมตำรวจถึงเชื่อคำให้การของคนบนเรือ ข้อสี่ ช่วงเวลาตามคำให้การของคนบนเรือ หลังจากแตงโมตกเรือแล้วไทม์ไลน์ของคนบนเรือน่าสงสัยเป็นอย่างมาก เพราะห้วงเวลากว่าคนบนเรือจะไปพบตำรวจมันเนิ่นนานหลายชั่วโมง จนทำให้คิดว่ามีการตั้งหลักแต่งเรื่องราวทั้งหมดเพื่อให้การกับตำรวจเป็นไปในทางเดียวกันหรือไม่ ประเด็นที่ห้าในห้วงที่ตำรวจเรียกคนบนเรือมาให้การหรือสอบปากคำนั้น ตำรวจอ้างว่าไม่ได้ปักใจเชื่อในคำให้การของคนบนเรือ แต่ทำไมถึงสรุปสำนวนส่งฟ้องอัยการตามคำให้การของคนบนเรือ ทั้งๆที่ความเป็นจริงประจักษ์พยานต่างๆก็ไม่เพียงพอ พยานหลักฐานบางอย่างก็ไม่ได้สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือซึ่งจะทำให้สรุปสำนวนไปในแนวทางที่ว่าคำให้การของคนบนเรือกับพยานหลักฐานสอดคล้องกัน และประเด็นที่หก กองพิสูจน์หลักฐานและชุดสืบสวนให้ความสำคัญกับถ้อยคำของคนบนเรือมากกว่า ที่จะอ้างอิงการพิสูจน์หาพยานหลักฐานต่างๆโดยหลักนิติวิทยาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์โดยเฉพาะหลังจากที่หมอธวัชชัยประกาศชัดเจนในการเดินหน้าเปิดเผยความจริงว่า คดีนี้จะเป็นคดีตัวอย่าง ผมอยากให้ตำรวจคิดใหม่ว่า ต่อไปในการทำสำนวนตามใจชอบ โดยคิดพล็อตเรื่องขึ้นมา แล้วก็เอาหลักฐานพยานมาประกอบต่อไปจะทำไม่ได้แล้ว เพราะประชาชนจะจับตาว่า คุณจะทำอะไรต้องทำตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ หลักวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นที่นี้สิ่งที่ผมทำไม่ได้ทำเพื่อแตงแตงโมแล้วนะครับ ผมทำเพื่อให้ระบบมันถูกต้อง ทุกอย่างต้องเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ หลักความเป็นจริง คุณหมอได้กล่าว